สวัสดีครับทุกคน ผมคือ Aunz นะครับ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการคอมโบสกิล Yasuo ให้มีประสิทธิภาพที่สุดในเกม League of Legends กันนะครับ โอเคทุกคน พื้นฐานสกิลของ Yasuo นะครับ สกิล Q ก็จะเป็นสกิลที่
This world needs to burn.
แทงศัตรูนะครับ ถ้าแทงครบ 3 ครั้งมันจะปล่อย Yasuo ปล่อยพายุออกไปอย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนสกิล W เอาไว้แบบ ป้องกันสกิลศัตรูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สกิล E เอาไว้สไลด์นะครับ
Follow and lose yourself.
อย่างนี้นะ แล้วก็ส่วนสกิล ulti ก็คือจะต้องทำให้ศัตรูลอยขึ้นก่อนนะครับ
Universe craves chaos.
อย่างนี้นะครับ เป็นต้น โอเค ต่อไปเราจะมาดูคอมโบกันเลยนะครับ คอมโบแรกนะครับ ก็คือเราต้องเก็บพายุก่อนนะ ผมรีสกิลก่อนนะ โอเค นี่นะครับ
Freedom is won.
ก็คือปล่อยพายุธรรมดา ก็ ulti พุ่งอย่างนี้นะครับ ส่วนคอมโบที่2ผมขออนุญาตรีนะครับ ก็คือ
Harness emotion.
ปล่อยสกิลไป ก็ นี่นะครับ แล้วพายุก็จะมาพอดี ก็คือพอเราปล่อยสกิล1ไป ปั๊บ ที่เป็นพายุใช่ไหมครับ แล้วก็ เอาใหม่ ไม่ติด
Harness emotion.
อย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยสกิล1ไปปั๊บ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีสกิล stack 1พอดี แล้วก็
The universe craves chaos.
มันจะมีลมพอดีนะครับ โอเค ส่วน คอมโบที่2นะครับ จะเป็น EQ Flat นะครับ อย่างนี้นะครับ
Harness emotion. The universe craves chaos. Anger builds.
The universe craves chaos.
ดูตัวอย่างคอมโบในเกมจริงกันครับ ว่าจะเห็นการเลือกใช้คอมโบจังหวะที่เหมาะสม สามารถเปลี่ยนเกมได้เลย
รถกูบู เอาบูก่อนไหมน่ะ
Chaos.
ลดป้อมลด หนีเลย เอาไง เข้าสิแทนเข้า ไปเลยดอกเลย
เอา พี่แหวนเสียผมเหรอ
เออ เข้าดอกเสียเข้า
นี่ เจอโล่ เจอโล่เจอโล่ เอ้าพี่บอยกันล่างให้หน่อย
ไนกับแฟดยังไม่ใช้เลย ดันมา3-4 รอบแล้ว ได้ไง ค่ะดันแล้วกูก็กลับ บนหายแล้วเด้อ เธอเป็นตัวอยู่เหมือนกันนะเธอ เวท เธอกับมันนะ แทนที่ออนเนี่ยระวังนะ นั่นไง
Strength is fighting alone.
บนไปไหนวะ
ฝึกคอมโบเหล่านี้บ่อยๆ แล้วคุณจะเก่งขึ้นแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม